มีความคืบหน้าเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ การเติมเงินเข้ากระเป๋าดิจิทัลของเรา 10,000 บาท นโยบายหลักของรัฐบาลเลย ตอนนี้มีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดทางด้านรัฐมนตรีคลังเนี่ยออกมาแถลงถึงกรอบระยะเวลาในการเปิดลงทะเบียนแล้วค่ะ แล้วก็ให้ประชาชนลงทะเบียนได้เริ่มตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าทางรัฐนั่นเอง จากนั้นก็จะเปิดลงทะเบียนในกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกันต่อไป แล้วก็เปิดลงทะเบียนร้านค้า และยืนยันว่ายังไงยังไงเงินก็ถึงมือคุณผู้ชมเนี่ยไตรมาสที่ 4 ปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุนหวชิระ ก็มาพร้อมกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านนะคะแถลงรายละเอียดโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ที่ทำเนียบรัฐบาล ตอนแรกเนี่ยมีกำหนดการว่าท่านนายกเศรษฐาจะเป็นคนแถลงข่าวด้วยตัวเองแต่ก็เปลี่ยนเป็นท่านรัฐมนตรีนะ ก็เริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีช่วยก่อน ท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยลงทะเบียนเริ่มรับสิทธิ์กันได้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน ส่วนใครไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ จะเป็นล็อกของวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคม โดยให้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชน ในการใช้จ่ายจะต้องบันทึกภาพคนที่เอาบัตรไปใช้ทุกครั้ง ตรวจสอบว่าตรงกันหรือไม่ ขณะที่การลงทะเบียนร้านค้าเริ่ม 1 ตุลาคมนะคะ ขณะนี้มีร้านค้าที่จะเข้าร่วมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2 ล้านร้าน โดยเงินจะถึงมือประชาชนและเริ่มใช้จ่ายกันได้ในไตรมาสที่ 4 แหล่งเงินทุนล่ะเอามาจากไหน คุณจุลพันธ์ยืนยันว่ามีเพียงพอค่ะ และคาดว่าจะมีผู้มาลงทะเบียนประมาณ 45-50 ล้านคน ตอนนี้เตรียมงบไว้ 450,000 ล้านบาท จากงบรายจ่ายเพิ่มเติมปี 67 122,000 ล้านบาท และเงินจากการบริหารจัดการคลังนะคะ งบปี 67 อีก 43,000 ล้านบาท รวมแล้วเนี่ย 165,000 ล้าน อีกส่วนจะมาจากงบปี 68 ค่ะ 152,700 ล้าน และเงินบริหารจัดการการคลังปี 68 อีก 132,300 ล้านบาท รวมแล้วอีก 285,000 ล้าน ท่านรัฐมนตรีช่วยย้ำแบบนี้นะคะว่าโครงการนี้เนี่ยไม่จำกัดจำนวนประชาชนที่จะลงทะเบียน หากผ่านเกณฑ์ก็เข้าร่วมได้ โดยต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สัญชาติไทย อายุ 16 ปีขึ้นไปณวันที่เปิดรับ ลงทะเบียน มีรายได้ไม่เกิน 840,000 บาท คิดจากภาษีปี 2566 มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์ สถาบันการเงินเฉพาะกิจ รวมกันไม่เกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 มีนาคมปี 67 ทั้งนี้จำนวนผู้ลงทะเบียนจริง จะทราบเมื่อตรวจสอบสิทธิ์เสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็มีความพร้อมที่จะบริหารงบประมาณให้เพียงพอ กรณีที่มีคนมาลงทะเบียนมากกว่า 45 ล้านคนด้วย
กำหนดการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไป ซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มหลักนะครับ คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน กำหนดไว้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 โดยการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของประชาชนจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ บนสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันศูนย์รวมบริการภาครัฐมากกว่า 152 บริการ เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาล โดยเราจะเปิดให้ลงทะเบียนในอีก1สัปดาห์ข้างหน้านะครับ อย่างที่ได้เรียน ขอเน้นย้ำนะครับ ไม่มีการจำกัดจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการ ดังนั้นประชาชนทุกคนที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและเป็นผู้มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ของโครงการ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งประเมินไว้ว่าจะมีราว 45-50 ล้านคน
ยืนยันนะคะ ลงทะเบียนมาก่อน เดี๋ยวตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะแจ้งไปใครที่โดน cancel หรือว่าไม่ผ่านรอบแรกไม่ต้องกังวล
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีให้ยื่นอุทธรณ์ยื่นคำร้องในระยะต่อไปด้วยนะคะ
อืม
แต่สิ่งที่กำหนดเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้งานค่ะคุณผู้ชม เราลองมาไล่เรียงดูเงื่อนไขกันหน่อย โดยเงื่อนไขการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้านะคะ ใช้จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็ก ร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก ไม่รวมห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีกค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ระดับประเทศ และระดับท้องถิ่น และคุณผู้ชมต้องเอาไปซื้อสินค้าจากร้านในอำเภอเดียวกันเท่านั้นค่ะ เป็นการซื้อขายแบบเจอหน้ากัน ส่วนร้านค้าทุกประเภท ซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้ ตรงนี้ไม่กำหนดเงื่อนไข ทีนี้ที่หลายคนเนี่ยตั้งคำถามเยอะเลยก็คือ สินค้าที่ซื้อไม่ได้ค่ะ สินค้าที่เขายกเว้นห้ามซื้อ มาดูกันหน่อย แหมบางอันมันก็มีเหตุมีผล แต่บางอันมันก็เอ๊ะ
อืม
เหมือนกันนะคะอ่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ไม่รวม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบกัญชากระท่อม พืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชากระท่อมไม่รวม บัตรกำนัลพวกกิฟต์การ์ด บัตรเงินสด บัตรของขวัญ อันนี้ไม่รวม ทองคำไม่รวมค่ะ เพชรพลอยอัญมณีไม่รวม แต่นี่ค่ะนี่ น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ ก๊าซหุงต้มเนี่ย อันนี้ประชาชนบอกมันจำเป็นต่อการดำรงชีพอะทำไมไม่ให้ร่วมอะทำไมไม่ให้ใช้
อืม
10,000 ซื้อได้ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือสื่อสาร สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต อันนี้ก็ไม่ให้ซื้อนะคะ ไม่ร่วมโครงการ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคุณเกมว่า
ครับ
มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต บางคนเนี่ยเขาตั้งใจเลยว่าจะซื้อแท็บเล็ตเอาไว้ทำงานจะซื้อคอมพิวเตอร์ให้ลูกเรียนหนังสือ
อา
อ้าว สุดท้ายหมื่นนี้ใช้ไม่ได้ แต่ก็มีรายงานว่ากระทรวงพาณิชย์อาจจะมีการปรับปรุงรายการสินค้าร่วมโครงการ แต่ก็ไม่รวมไปถึงการใช้กับภาคบริการนะคะ
ครับ ขณะที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับระบุถึงการยืนยันตัวตนและก็การลงทะเบียนรับสิทธิ์จะต้องผ่านแอปของทางรัฐทุกช่องทาง
ชื่อว่าทางรัฐ มีรูปแบบเดียวนะครับมีชื่อเดียว
เดียวเท่านั้นนะครับขออภัยครับเป็นช่องทางเดียวเท่านั้นคือแอปทางรัฐนะครับโดยกลุ่มที่ยังไม่เคยใช้งานแอปทางรัฐนะครับเมื่อกดปุ่มรับสิทธิ์ต้องกดยอมรับเงื่อนไขโครงการนะครับ3ข้อคือเงื่อนไขผู้รับสิทธิ์เงื่อนไขโครงการและเงื่อนไขแอปพลิเคชันกรอกชื่อที่อยู่และถ่ายรูปนะครับจากนั้นระบบจะส่งข้อมูลไปตรวจสอบว่าตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์หรือไม่ส่วนกลุ่มที่เคยยืนยันตัวตนแล้วนะครับจะต้องกดลงทะเบียนรับสิทธิ์และอนุญาตให้ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลและกดยอมรับเงื่อนไขหลังจากนั้นนะครับระบบหลังบ้านจะส่งข้อมูลไปตรวจสอบ3ส่วนตรวจสอบว่ามีอายุ 16 ปีขึ้นกับกรมการปกครองตรวจสอบรายได้กับกรมสรรพากรนะครับและตรวจสอบเงินฝากในบัญชีเกินหรือไม่กับสถาบันคุ้มครองเงินฝากซึ่งระบบเนี่ยจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้ทราบนะครับหลังวันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไปหากไม่ผ่านนะครับ จะชี้แจงสาเหตุที่ไม่ได้รับสิทธิ์ว่าไม่ผ่านเพราะอะไรและแนะนำขั้นตอนต่อไปในการอุทธรณ์สิทธิ์ครับ
ท่านมีเวลาในการทำสองกลุ่มนี้ในการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนี้ วันที่ 1 สิงหาคมจนถึง 15 กันยายนเท่านั้นนะครับสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน หลังจากท่านผ่านระบบตรงนี้เสร็จ หลังบ้านของเราในเรื่องของการส่งข้อมูลของเรา เราจะส่งข้อมูลไปเช็คกับ 3 ส่วน ว่าท่านมีอายุเกิน 16 ปีหรือไม่ เราส่งข้อมูลไปที่กรมการปกครอง ท่านมีรายได้เกิน 840,000 หรือไม่นะครับ เราส่งไปที่สรรพากร ท่านมีเงินฝากเกิน 500,000 หรือไม่ เราส่งไปที่สถาบันคุ้มครองเงินฝาก อันนี้เป็นการเช็คภายในของเรานะครับ แล้วระบบจะตอบกลับและแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนทุกคนทราบหลังจากวันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไป
เป็นคุยกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่นะคะในการลงทะเบียนทำยังไงการลงทะเบียนยืนยันตัวตนมีการเปิดช่องทางสอบถามข้อมูลทางเว็บไซต์เลยค่ะที่ www.digitalwallet.go.th หรือคุณผู้ชมพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ www. กระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาลไทยโอ้โหพิมพ์ภาษาไทยยากกว่าอีกนะคะเอาเป็นว่าลอง
ครับ <chuckles>
search Google ดูแล้วกันคำว่ากระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาลไทยนะคะหรือโทรไปที่สายด่วน 1111 ก็ได้เช่นเดียวกันทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวค่ะหลังจากฝ่ายรัฐบาลแถลงออกมาแบบนี้พรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลว่ายังไงบ้างคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมองว่าแม้ว่ารัฐบาลจะแถลงกำหนดการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วแต่ข้อมูลก็ไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาของเงินการบริหารจัดการงบนักข่าวก็ถามย้ำว่าตกลงแล้วบริหารจัดการคืออะไร คุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังก็ไม่ได้อธิบายให้ชัดเจน ก็บอกรวมๆว่ามันเป็นไปได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการออกงบประมาณเพิ่มเติมเหมือนปี 67 หรือจะเป็นการใช้งบกลางงบเหลือจ่ายสุดท้ายเราก็ไม่ได้ความชัดเจนถึงแหล่งที่มาของเงินที่จะเอามาใช้ในโครงการอยู่ดีคุณสิริกัญญาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนพูดเรื่องข้อกฎหมายในการอภิปรายงบรายจ่ายเพิ่มเติมปี 67 จึงอยากมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ฟังค่ะว่าการประชุมในชั้นกรรมาธิการพูดอะไรกันบ้างรอบนี้เนี่ยมีการเข้าไปสังเกตการไม่ได้เป็นกรรมาธิการซึ่งในห้องก็มีการถกกันว่างบเพิ่มเติมที่ว่านี้เนี่ยมันเหมือนกับงบรายจ่ายประจำปีทั่วไปที่คุณจะกันเงินเอาไว้แล้วก็เบิกเหลื่อมล้ำเหลื่อมนำไปเบิกปี 68 ถ้าปี 67 ใช้ไม่หมดแบบนี้หรือเปล่าค่ะ
ที่ต้องใช้เนี่ยคือต้องใช้ภายใน 30 กันยาถูกต้องไหมคะไม่ใช่ไตรมาส 4 ไตรมาส 4 67 เนี่ยมันคือไตรมาส 1 ของปีงบแล้ว เพราะว่าปีงบประมาณมันคือเริ่ม 1 ตุลาเนาะ ถ้าใช้ไม่ทันถ้าเริ่มใช้ไม่ทัน 30 กันยาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ไม่ได้อะค่ะ ถ้าเรายังไม่ได้ข้อสรุปว่าสรุปแล้วมันใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้ข้ามปีแบบนี้ค่ะ ก็มี2ทางก็คือว่าต้องแจกเลยนะโดยที่ระบบเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่เสร็จใช่ไหมก็ต้องแจกเป็นเงินสดภายใน 30 กันยาอันนี้ก็จะเป็นทางเดียวที่เอาออกมาใช้ได้
เมื่อถามว่าแบบนี้มันมีวี่แววว่าจะเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะคะ เรื่องนี้คุณสิริกัญญามองว่ามันก็มี2ทางแหละ ถ้าคุณจะแจกคุณต้องแจกเลย ระบบอาจจะยังไม่เสร็จก็ต้องแจกเป็นเงินสดภายใน 30 กันยายน หรือหากอยากแจกพร้อมกันหมดก็อาจจะต้องพับเงินก้อนนี้ไป ก็ต้องไปหาเงินก้อนอื่นมาอีก ซึ่งวันก่อนเนี่ยปลัดกระทรวงก็ออกมาบอกว่าอาจจะกลับไปใช้มาตรา 28 ก็เป็นไปได้ เรียกว่าฟังแถลงแล้วก็ยังงงนะคะว่าทุกอย่างมันยังคงลื่นไหลไม่นิ่งแล้วก็ไม่แน่นอน ทีนี้เรื่องของระบบการลงทะเบียนมีการจัดซื้อจัดจ้างกันไปแล้ว ในวันที่ 11 กรกฎาคมไม่มีปัญหา แต่ที่มันจะไม่มีปัญหาเนี่ยก็คือ
ทางรัฐ คือซูเปอร์แอปสำหรับคนไทย
ระบบการจ่ายเงินค่ะหรือว่าระบบ Payment ที่อาจจะซับซ้อน
เพื่อการติดต่อบริการภาครัฐผ่านช่องทางออนไลน์
เพราะมันเป็นระบบ Open Loop ธนาคารต่างๆต้องสร้างกระเป๋าเงินอีกอันไหม
รวบรวมกว่า 152 บริการภาครัฐไว้ในแอปเดียวสะดวกง่ายปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
ซ่อนไว้ในแอปเพื่อให้เราได้ใช้ จึงอยากขอดู TOR หน่อยว่าคุณมีการกำหนดสเปคอย่างไรบ้าง
การใช้งานแอปทางรัฐจึงต้องมีการลงทะเบียนและพิสูจน์ยืนยันตัวตนหรือ KYC ก่อนเช่นเดียวกับแอปของธนาคารหลังจากนั้นท่านจึงสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ
แต่ TOR ก็ไม่สามารถให้ได้เพราะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบคัดเลือก ต้องเชิญชวนผู้ประกอบการไม่กี่เจ้ามาประกวดราคากัน
ในแอปทางรัฐได้และนี่คือขั้นตอนง่ายๆในการลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปทางรัฐง่ายขนาดไหนมาดูกันเลยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทาง
เราจึงขอดูหนังสือเชิญชวนแทน แต่หนังสือเชิญชวนก็ยังร่างไม่เสร็จ งานนี้จึงไม่แน่ใจว่าแล้วรัฐบาลจะทำยังไงให้เสร็จทันเวลา เพราะอย่าลืมนะคะว่าหลังจากระบบชำระเงินเสร็จเนี่ยจะต้องส่งตัวบลูพินไปให้กับธนาคารพาณิชย์ให้เขาเปิดระบบเชื่อมต่อจากนั้นต้องส่งกลับมาให้แบงก์ชาติตรวจสอบอีก15วันดังนั้นอันนี้คุณหมายบอกว่าเป็นไปได้สูงมากค่ะที่เงินดิจิทัล 10,000 บาทมันจะไม่ทันแจกไตรมาส 4 ถ้าระบบยังไม่เรียบร้อยจนถึงวันนี้นะคะแต่รัฐบาลบอกแจกทันน่ะรอติดตามค่ะ
ครับ คือแต่ว่ายังไงก็ต้องรอติดตามอยู่เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาบอกเป็นการแถลงข่าวครั้งแรก
อืม อืม
คือรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะแถลงข่าว3รอบเมื่อวานนี้เป็นรอบแรกเป็นของกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงการคลังเมื่อวานในรอบต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคิวของกระทรวงพาณิชย์จะเป็นผู้แถลงเองและรอบสุดท้ายว่าจะได้ใช้เงินวันไหนเนี่ยเงินจะเข้ากี่โมง 10,000 บาทเนี่ยคุณเศรษฐาจะเป็นคนแถลงเองนะครับแต่จะถึงวันนั้นจะเป็นคุณเศรษฐาหรือเปล่าเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการตัดสินอยู่เหมือนกันนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญก็รอติดตามกันครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ